สวัสดีครับผมกันมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ ยี่สิบหกครับผม วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้าครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะโทรหาปู่ห้าแปดครับผม เพราะว่าครับผมเนาะ ได้ยินข่าวครับผม ว่า เลขปู่ครับผม เลขลาวครับผมเนาะสาวลาวคักๆครับผมของปู่ห้าแปดครับผม หมู่บ้านนี้ครับผมเข่าสองหาเต็มๆครับผมเด้อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมทางช่องพหัส family ครับผมเนาะ ครับผมเพราะว่าทางช่องพหัส family ครับผมจะลงสาวเล่าให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม แล้วก็มีปู ปูซีหาครับผมเนาะ หมู่บ้านครับผม เห็น ช่องอื่นไปทายครับผมเนาะ เพิ่นกะปูก็ให้เขาครับผมเจ็ดหาครับผมเนาะ ส่วนของผมเองครับผม หมู่บ้านครับผมเนาะผมก็ให้ เด่นซีล่องหาครับผม เข่าหาครับผม จับคู่ให้ หาเจ็ดครับผมเนาะออกเจ็ดหาครับผมก็ถือว่าเข่าครับผมของผมเอง มื้อนี้ครับผมจะโทรหาปูหาแปดครับผมเนาะ สาวลาวคักๆครับผม โทรหาปูครับผม จะรับสายบ่เนาะ
ฮัลโหล
ปูครับผม
อือ
ครับผมประหัสเด้อปูเด้อ
ผู้ใดก็
พหัสครับผมประหัส
เออพหัสบ่
ครับผมปู
จะได้
<coughs> จะมาถามปูอีกแล้วครับผมเนาะยิ่งข่าวว่าเหล็กเล่าปูเข่าดีครับผม
แม่แตกสองงวดซ้อนมาเลย
แม่นบ่ครับผม
เก้าเก้าศูนย์แล้วก็มา สองหามาขึ้นนี่
เมื่อคืนนี่ครับผมสองหาที่ครับผมเมื่อคืนนี่
เออแตกสองหามาขึ้น
อ๋อครับผม
ขึ้นวันจันทร์แตกเก้าศูนย์
ครับผม
อืม
วันจันทร์เก้าศูนย์วันวันพุธ
ไปยัง เออ
วันพุธเมื่อวานนี่ครับผมเนาะสองหาครับผมเนาะ
เออสองหาอ่า
อ๋อ
สองหาลูด ลูดหาลูดลูดหาลูดสองบนรางไปเลยบอกเขาลูด
ครับผม
สามเด้งนั่นแหละล่ะคุณขันลูด
แม่นครับผม
อืมบอกหา หาลูดล่างลูดบนได้เอาสองน้ำ
อ๋อ
หาเอาบนรางเลยเอาสองเขาน้ำ
ครับผมล่างสองหาเนาะปูเนาะครับผมเนาะ
มันก็เลย เออแมนอยู่
ล่างสองหาบนบนหาเจ็ดหาครับผมปูเมื่อคืนนี่ครับผม
แมนอยู่แต่ว่ามันยังได้มันได้ตาราง แต่ว่าเลขวิ่งเลขลูดได้ได้สามตัวเลย
ครับผม ผมเขาที่ปูมาขึ้นเนี่ยผมปูมาขึ้นนี่ผมเขาอยู่ที่มาขึ้นนี่ได้อยู่ที่มาขึ้นนี่ฮ่าฮ่า
ก็แมนจ้ะเห็นจ้ะ
ของผมหาเจ็ดครับผมหาเจ็ด
อืม
ครับเขาอยู่ครับมาขึ้นนี่ครับผม
ของปูเขาเขาบ่เขาบ่ออมเลยคือ สองหาเลยนั่นเน้นสองหาเลยนะ
<laughs> ครับผมปู
สองหาสองสาม
คือคักเห็นเนาะ
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งคลิปสบายอะไรนี่ล่ะ
ครับผมปูครับเห็นอยู่ครับผมเห็นอยู่ครับเห็นอยู่
เออ
ครับผมเห็นอยู่ครับ
วันนี้สิสิเอาทั้ง ทั้งคลิปบ่
ครับผมปูครับ
สิทำคลิปบ่
ครับผมปู
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยว เขาไปเอาอะไรกัน
ครับผมปู
ก็ว่าเห็นบ่เห็นผาดมาบ่บ่มาเอา หวยรัฐบาลโค้งสุดท้ายบ่ว่าแต่นี้ก็แต่มาเอารุ่นรุ่นพุ่น
ไปอยู่ครับผมไปอยู่ครับผมประมาณวันเสาร์ครับผมปู
แต่ว่าเอาเหล้าซะกันเนาะ
ครับผมปูเอาเล่านะครับ
เหล้าซะกันเออ
สาวลาวคักคักครับผม
อัดคลิปเลยให้มันเนี่ย เออให้มันอัด
เล่นง่ายปูเนาะเล่นง่ายครับผมซื้อง่ายขายของครับผม
เป็นง่ายสื่อง่ายขายของ
ครับผมแมนครับผมถือจริงพร้อม
เอาตั้งตั้งนั่นเลย
<laughs> ครับผมปู
มันจะได้เวลา ตั้งมันเลยเอาเลข ตั้งเอาเลขตั้งหลักน้ำเนาะ
ครับผม
เลขตั้งหลักเดี๋ยวใส่แว่นตากัน
ปู
ฮะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเลยปูครับผมเอารุ่นเลยครับผมปูรูดเอาเอาลักมาเลยครับผมเอาลักมาเลยครับผมจะง่ายกว่า
งาน เอาหลักเลยเนาะ
ครับผมปูลักมาเลยครับผม
จับคู่ไปเลยมันว่า
เอาลักเลยจับคู่เลยครับผม
ไม่ต้องเอาตั้งหลักเนาะ
ครับผม
เอาจับคู่เลยก็ได้ทั้งมันหลุดเอาที่หลังเนาะ
ครับผมปู
เอาเดี๋ยว เอา เอาจับคู่เลยเนาะ
ครับผม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับผมปู
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับ
สามสิบหกสามหก
สามหกครับผมปู
อ่า มีมีเท่านี้ละ
อ๋อครับผม
เอา เอาตัวเน้นบัดนี้ตัวเน้น
ครับผม
เน้นศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับ
ร่องสามหกคือว่าศูนย์เจ็ดนี่จะเป็นบน
ล่อง ล่องสามหกที่ครับผมปู
ร่อง สามหกอ่า
ครับผม
เอาเลขเอาสามตัวนำบ่สามตัวให้หมุนรถเด้อหมุนหกประตูรถเด้อ
ครับผมปูครับ
มันมาเข้านิมิตน้ำแม่ได้สามตัว
ครับผม
แปดศูนย์เจ็ดเลยหกประตูหมุนเลย
แปดศูนย์เจ็ดครับผมเนาะ
อ่าคันนี้ละ
ครับผม
ทั้งหมดนี่ตอนนี้เอาแล้วก็
แล้วแล้วปูครับผม
เอาเลขวิ่ง นะ
วิ่งเลยครับผมวิ่งครับผม
เลข เลขวิ่งได้วันนี้เด้อ
ครับผมปู
เลขวิ่งนี่ คือวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ครับผมปู
วิ่งศูนย์ล่อง ล่องเจ็ดล่องล่องเจ็ดนั่นละล่องเจ็ดวิ่งศูนย์ล่องเจ็ดบน
อ๋อ วิ่งสูงรองเจ็ดครับผมเนาะ
เออศูนย์ลูดทั้งล่างทั้งบนเลยมีตอนนี้ละ
อ๋อครับผมวิ่งศูนย์รองเจ็ด
กันเอาเอา เอาสามไปนำแน่ตัวหนึ่ง สามเอาไว้ทั้งล่างเด้อตัววิ่ง
อันนี้บนปูปูนี่วิ่งบนตัวนี้สองตัวนี่
บน
อ๋อล่างวิ่งสามสิปู
ล่างนี่เอาศูนย์กับสามอีก
ล่างศูนย์สามครับปูเนาะครับผม
ศูนย์ให้ลงมาสองทางเลยไหม
ล่างศูนย์กับสามครับผมปู
หลุดเลยไหม ศูนย์ศูนย์คือให้เป็นตัวหลุดเลยนะ
ครับผมปู
ให้เป็นตัวคุ้มเลยคุ้มล่างคุ้มบนเลย
คือว่านี่ศูนย์เจ็ดบนมันปูนี่แต่สามหกล่างบ่ครับผม
นะ ใช่ก็
ศูนย์เจ็ดบนบ่ครับผมสามหกล่างมันบ่ครับ
ศูนย์เจ็ดนี่ที่มันนักทั้งบนไม่ผาด
ครับผมปู
สามหกนี่ที่เป็นนักทั้งล่างไปทางล่างในจักหน่อย
อ๋อ ครับผมครับ
ให้กลับนำในเด้ออันตัวเบอร์กลับให้ตัวตัวเน้นอะไรกลับเนี่ยตัวเน้นสามหกให้เป็นหกสามน้ำเมื่อนั้นก็เมื่อนั้นสิกลับบ่กลับก็แล้วแต่นะนะมันตุ่มคูนั่น
ครับผม อืมครับผมครับ ครับผมปูครับ
แต่ว่าถึงเจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ให้กลับกลับไปแล้วนะ
แต่ว่าเด่นเด่นศูนย์บ่ปูกันนี่
นะ
เด่นศูนย์จ้ะครับผมเด่นศูนย์บ่พวกนี้
ให้ว่าศูนย์นี่เป็นตัวเก่งนะศูนย์นั่น
อ๋อครับผมศูนย์เป็นตัวเก่ง
คือว่าหัน เน้นบนก็ให้ล่างเน้นบนก็ให้ติดล่างน้ำมันหน้าบ่ให้ปล่อยมือดิ
อ๋อครับผมครับ
แต่ว่าให้มันหนักหนักหนักทั้งบนทั้งหยังไปนั่นเน้นให้ซื่อๆดอกให้มัน
ครับผมปู
บ่อัน ก็มีคำนี้ละ
เลขสามตัวแปดศูนย์เจ็ดติปู
แม่นวิ่งบนวิ่งอันหมุนหกประตูไปเรื่อยๆสามตัว
อ๋อ
เที่ยวนี้คิดว่าสิบ่หาบบ่โป
ครับผมปู
เพราะว่ามันมันหาแล้วมันตัวเป่าตัวคูมันบ่ค่อยเข้ามันบ่เข้ามาตัวหาบก็บ่เข้าแม่
อืม ครับผม
คิดว่าสิบ่หาบบ่เป่าดอกเพราะว่ามันหาบมันเป่ามาหลายเที่ยวแล้วนะ
<laughs> ครับผม
มันเป็นธรรมดานั่นละ
ครับผมครับ ก็นี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับปูหาแปดครับผม ลาวพัฒนาครับผมนี่ครับ งวดนี้ปูก็ให้มาครับผม มืออื่นครับผมเนาะ เหล็กลาวออกครับผมแต่ว่าผมจะลงให้เบิงมือนี้ครับผม นี่ครับ หลังจากคุยกับปูครับผมเนาะ ปูก็ว่าครับผมวันจันทร์ปูเข่าครับผมเก่าศูนย์ลางครับผมเนาะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ครับผม ปูกับเขาครับผมสองหา ลางครับผมเด้อ ก็ถือว่าเลขปูหาแปดครับผมลาวพัฒนาก็ถือว่า เขาดีอยู่ครับผม อีกอย่างครับผมเนาะเลขบ่หลายคู่ครับผมนี่ครับ งวดนี้ปูก็ให้มาครับผม นี่ครับ บนครับผม ศูนย์กับเจ็ดครับผมเนาะเด่นศูนย์ครับผมเลขวิ่งหรือว่า เลขลูดครับผม จับคู่สามตัวมีแค่ชุดเดียวครับผม ศูนย์ แปดศูนย์เจ็ดครับผมเนาะแล้วก็ ศูนย์เจ็ดครับผมศูนย์แปดแล้วก็เจ็ดแปดครับผมเพราะว่าปูว่า ให้ตัดเลนเนาะครับผม นี่ครับ เด่นเม็ดเดียวครับผมศูนย์เจ็ดบนครับผมเด้อ ล่างครับผม วิ่งศูนย์กับสามครับผมเนาะเด่นสามครับผม จับคู่ให้คู่เดียวครับผม สามหกหกสามครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อ ลาวคักๆครับผมเนาะหรือว่า ลาวพัฒนาครับผมหรือว่าสาวลาวแขนแขนครับผมก็ถือว่า เล่นง่ายมากครับผมเนาะ ซื้อง่ายขายคล่องครับผม นี่ครับ กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องครับผมที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม